สวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ทั้งสองช่องเลยนะฮะมนโอมชาแนลแล้วก็เสือพาไปนะฮะ บรรยากาศตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงนะครับ ได้สัมผัสอากาศหนาวอยู่ประมาณ
พี่ถือกล้องตามมาให้หน่อย
ช่วงเช้า2 ชั่วโมงนะฮะ
พี่ถือกล้องตามมาให้หน่อย
ไหนกล้องอยู่ไหน
ยังไงกล้องหนูนานเดียวนี่
จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ นะได้
คนอยู่นี่
ผ่าต้นไผ่เหลาต้นไผ่ ทำเสาประดับโคมนะฮะทำหลักเป๊ก
นี่ก็ใหญ่ยาวเกิน
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเริ่มดำเนินการ ปัก ลงไปตามจุดที่ป้าได้มาร์กเอาไว้
พอแล้วเนี่ย
35ต้นเสานะฮะ
ข้างบนนั้นไม่ใช่
ข้างบนเป็นตัวหนังสือ น่าจะเป็นแนวตัวหนังสือ โอ้ ใครมา
ให้กำลังใจเรา ป้าบอก 30
งานนี้เสร็จไวแน่ๆงานนี้เสร็จไวแน่ๆพี่ใหญ่มาแล้ว
ฮะ พี่ใหญ่มาให้พี่ใหญ่ตอบบอก
อ๋อจะให้พี่ใหญ่ตอกพี่ใหญ่ตอกเก่งมากเลย
ป้าจะพานแกจะตอบเลยนะ ตอบเลยก็ได้ อ๋อไม่ <laughs> เดินไป ตรงไป เพิ่นแล้วน่ะเหรอ
นะแล้วก็ป้าได้บอกทาง
เออถ่ายเพิ่น
ทีมช่างนะฮะบ้านสรศรีนะครับให้มานะช่วยตอกให้ด้วยเนาะนะครับ ที่มา
ตัดลวดนะพี่เสือ
นะ ช่วยทำงานในช่วงนี้นะฮะ
แน่นไหม
นะครับ
ท่าทางจะแน่นไหม
อันนั้นมัน
อ่ะ
มีกี่อันครีม
ลวดอยู่บนโน้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะมีอันนึงไปข้ามสวนโน่น
ฮะ
ที่มีสองอัน อ่ะภาษามัด
สองอันสามอัน
มัดแต่ไหนผู้หนึ่งแบกไม้อยู่
ท่านจะแล้ว
ไหนรู้ว่าจุดสีเหลือง
ยังไงขึ้นไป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 แล้วก็มองหน้าตัวสีเหลือง
โอ้ไม่ อันนี้ ตัวนั้นมันยาวแท้
กูมองหาน่ะบอกว่าอันนั้นใหม่เมื่อกี้เดี๋ยวไปถามป้าเขาจะถ่ายรูปไปส่งไปให้ป้า
เออคอยส่งไปแล้วแต่ป้าบ่ได้ตอบว่าจะได
ว่าอะไร
เจ้าก็ลองไปถามเราเบิ่งดูล่ะ ไปถามเบิ่งก็ดีคือกัน
ถามเลย
ถามเลยพี่นิดนะถามเลย
ว่า
ถามว่าระดับนั้นพอดีไหมสวยหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ส่งรูปไปให้ในไลน์ให้แกดู
ป้าโอเคไหมคะ
โอ้แดดดีจัง
นี่นะคะเราก็ ย้อนแสงย้อนแดดหรือเปล่าเนาะ ลวดมาก เอาสีเหลืองก่อนนะบ่
เออ มันอยู่ข้างบนก็เอาสีเหลืองแล้ว
สีเหลืองก็ถือใจคนละคนแล้ว
แม่นแล้ว
เอาไป
ถือใจคนละคนแล้ว
วัดตรงนั้นไม่ให้มัน
ไปเลยปักไปเลยค่ะตามที่หนูว่างไว้พูดเห็นที่มันมีรักว่าง
นะ
ปักไปเลยค่ะ เดี๋ยวพวกหนูตามไล่มัด ปักรอไปรอไปเลยค่ะ
เดินเลย
ก็หนูบอก
เอาเข้าข้างในเลยเนี่ย
เขาบอกออกข้างนอก ยาว
ใครมาแกะลวดเล่นนะฮะ
จ้าค่อยว่า
มันเหมือนเด็กมาวิ่งมาแกะเล่นเลยนะเนี่ย
ข้างบนมัน
เพราะมันม้วนไปม้วนมา
ไม้เราพอดีข้างนั้นไม่น่าจะมีข้างบน น่าจะลอกข้างล่าง เพราะว่ากระบอกแกบอกว่า35 น่าจะ
อืม
โอ้ย
มีข้างบน
อืม
ยังบ่แล้วเด้อไม้นะยังบ่แล้ว
เอ
อันไหน
อ
มันต้องใช้รถ
ก็เอาไว้ก่อน
มันเดินทีละนิดไม่ได้หรอก รถแล้วก็จะวางเสร็จ แต่พี่จะไม่เอารถ มันไม่ใช่ใกล้ๆเลย
สะดวกเลย เอายังไงก็ได้ที่สะดวก แต่ว่ามันก็เดินก็อันนี้
โอ้แดด
ไปใช้แล้วเขาภาษา
ตาจะบอกกันไปแบบเสา
โอ้ เราไปเรามาอีกแล้ว ไปเรามาอีกแล แกบอกว่าหันออกก็น่าจะหันออกทางนะ
เออก็ถูกแล้ว
โอ้ โอ้ขี่มา
ตรงนั้นอาจจะต้อง
หันออกนะ
หรืออย่างนี้
เออ
ข้างบอก
เฉพาะฝั่งนี้ไง เฉพาะฝั่งนี้ มันต้องปรับอะบางจุดมันต้องปรับ
น้องก็ได้หมดเราก็ค่อยมาหัน
ได้หันได้
โอ้โห
ปรับให้เกิดความสวยงาม ปรับให้มีความเหมาะสม
นี่ไงผู้ตัดสินใจ
อะไร
สวยหรือไหม สวยไหม
สวย
หนูน่ะ
อืม เออ
สวยแต่หุ่นไม่ดี
พูด ทั่วที่ทั่วแดนนะ
สวยแต่หุ่นไม่ดีเหรอ
เออพูด
โอ
ตรง้ไปไหมนี่
ลูกยายหันนะพูดไปทั่วที่ทั่วแดน
เล่นมุกเนาะ
ไปเอารถมาใส่หยังมัน
จะเอามาใส่อันนี้ละ
ขนเสา
โอ้ยยังอยู่สามอันน่ะนะ
อืม
<laughs>
ย่านแต่บ่ได้เปลืองน้ำมันเนาะ
บัดเทือ บัดเทืออยากให้ขนบ่ขนนะ
ไม่เป็นไรมีคนซื้อ
เหลือแค่สามอันนี่หนูแบกมาจนจะหมดแล้ว
เออ เอ อมีคนซื้อให้เป็นอย่างนี้
อู้ แค่นี้ก็ต้องใช้รถใช้เรือเนาะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้า
เป็นไงเขาบอก
สวโนเว
โอ้ ทำได้ทุกอย่างเนาะ
ทำได้ทุกอย่าง
โอ้มัดลวดก็เป็นด้วยเมียผู้รับเหมาเนี่ยมัดลวดก็เป็นด้วยโอ้
โอ้
อะไร
สองพัน
คือจะเขาป้าแล้วว่าหันออกนอกข่อยก็เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ไม่ไปว่าไม่หันออก
หันออก
อนุวัฒน์ 01นะครับ
เราก็
คลิปแรกในรอบ3 วันนะครับ
อีกแล้ว
รอบ3 วัน ช่องใหญ่เขา3 วันที่ถ่าย
เออ ดีไม่ว่า เราถึงไม่ได้ถ่าย
มันไม่หันออกก่อนนะป้าแต่ว่า
หันออกก็ได้
มันทำไมยาวแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้มันไกลไปป่ะปุ๊
ฮะ
ตัวนี้มันไกลไปบ้าง
เนาะ
ขยับเข้าอีก
ขยับเข้าไม่ได้
มันดูไม่สวยด้วยมันไกลโพด
เออครับ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้
ดูตามความสวยงามตามความเหมาะสมไป
เปลี่ยนไม้ให้เนี่ย เปลี่ยนไม้ให้เนี่ย
ต้นไม้อันไหน
เอาเขาว่ามันยาว
เอาอันนี้แล้วขยับเข้าไป
ภาษาเขาหมายถึงขยายหลัก
เอาอันนี้เหรอ
เออให้ขยับอันนั้นเข้าไปไหม
มันห่างเหรอ
อย่างนี้เลยบอก
มันไกลไปมันดูไม่สวย
อย่างนี้เลยบอกไม่ซิกเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ตัดไม้ออกอีก
ข้อยก็ว่าสิ ตัดบ่ได้
เบิ่งก่อนว่ามันยังขาดจักอัน ตัดใส่
ไอ้ยะ ผลิตคลิปมานำอยู่บ่
มันตอกหลักมากไวมากเลย
แตกไปแล้ว
แต่
ใช้ไม่ได้แล้ว แตกไป
นานภาษาไปเฮ็ดใหม่ไหม
บ่ต้องภาษาเลยผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นแหละ
เจ้าหันแหละ
เฮ้ย
นี่ ไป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 
บอกว่าอย่าเฮ็ดแฮงอย่าเฮ็ดแฮง
ไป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 เลย
ไม่มันบ่มีขอยังว่าคอยเฮ็ด
ไม่ ได้ทำแรงแต่แรงมันเยอะ
เออ
เออแม่นความ
แต่ผู้ต่อก็ยังค่อยๆต่อเพื่อละดึงเอาดึงเอา
ไปไปไปซ่อมไปซ่อม
เดี๋ยวอะไรจะซ่อมทีหลัง
เออทำไปก่อน
เออนั่นแหละมัดไปเลย
จะได้ไม่ต้องย้อนไปมา
ภาษามันตก
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอ้ยมันก็บ่แม่นสารพันได
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาหลุดนะสู้ๆนะ
บ่
เอารถมาอย่างบัน
ป้าไว้ใจได้
อ๋อก็คนไม้เนาะใครจะชนะเดินไป
โอ้ยยังสามอันนั่น
เออ ก็นึกว่าจะเหลือเยอะ
บ้าแบกมาเท่าละ
มันยังบ่พอเด้ภาษา
หกเจ็ดอัน
มันยังบ่พอเด้
เอาก็ว่า30หามันก็กาย35ละบ้า มันยังจัก
ก็ตาย
ไม้ที่วางไม้ต่อไว้อ่ะ
อันบัด
มันยังไม่พอเด้
ก็นั่นละนับเบิ้งมันจะหลัก
ที่ว่างค่ะบ่
เดี๋ยวไปดูนะครับเขาบอก
ขาดบ่
ที่เพิ่นตอกไว้นะ
บันไดทางขึ้นบันไดเสร็จแล้ว อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เหลือกี่อัน
อ้าว โอ้โหส่องตูดเสือเฮ้ย
มันเหลือกี่อันที่ว่ายังไม่พอ
นั่นละนับเบิ้ง
อันนี้หนึ่งอัน
เออเดินใส่โคมเหมือนกันเลยเนาะ
เอาหลักมา ว่านับ35
มันกายมันเกิน
เนาะ
อุ้ยอะไร
ทำไมมันสูงไม่เท่ากัน
กาแฟ เขาขายยัง
ฮะ
ทำไมมันสูงไม่เท่ากัน
ยักษ์
อ๋อเหรอ
รู้สึกไม่ค่อยกันแล้วก็มาคิดทีหลังก็ได้
อันนี้สูงกว่าเพื่อน
ฮะ
เออ ไอตัวนี้สูง สูงไม่เป็นไรเหรอ
เออ เราเอา เดี๋ยวก็มาตามเลยนะ ค่อยไม่ต้องหาแล้วค่อยหาโลกไม่เฉย
ค่อยบินโดรนนี่แหละ
นะ
ค่อยบินโดรน
เดี๋ยว
อืม
7 8บอก8ไก่นี่บอก
สามารถจับกันเองได้ไหม
ภาษา8
ถ้าได้ก็จะไปห้อยอันนี้กาวเอา ที่จะต้องจับสองคน
ถ้าสองคนก็จะได้มีความมั่นคงมั่น แน่วแน่แก้ไข
ตัวนั้นมันคือกัน จับสองคนบอก
มันจะได้ห้อยลงอยู่
จังหวะไปปั๊บเบิ่งกันเนาะ ปั๊บเบิ่ง
เมื่อกี้ค่อยวางครีมอันหนึ่งไว้ไหน เจอแล้วเจอแล้วก็ไม่ได้หยิบมา
อันนี้มันเป็นแบบนี้เนาะ
มันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะไม้
ดูวิธีเขามัดเด้อเมียช่าง
เป็นเพราะไม้มันรูเปิดข้างหลัง
เออเนาะ
นี่ไงไม้มันรูเปิดข้างหลังหรือเปล่า
เออแล้วก็จะมีแบบดึง เออแล้วก็ดึง
เสือ
อ๋อ
ก่อน
ชาวบ้านชอบ
ถ้างั้นแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้
อืม
ได้ผิดทาง เปลี่ยนใหม่ไหมเออ อ่ะเดี๋ยวหันก่อน อย่างนี้น่าจะสวยกว่าคือถ้าเพเยอข้างหน้าดีกว่านะถ้าเปรียบเทียบกับเพเยอหลัง นั่นไง
ล็อกมัด
สวย แน่น ปึ๊ด อ่ะ
แล้วก็ดึง
ตรง สวยงาม
ดูถุงมือเป็นหล่นหลุดแล้ว
ปุ๊อันนี้ก็เหมือนกันนะปุ๊เนี่ย มันจะรอดนะมันจะรอดอีกแล้วนะ
อันไหน
อย่าให้มันจะรอด
มันจะร้อนปุ๊ มันจะอยู่นี่
อ้าวกระแปงกันแม่
เราก็ค่อยดัดแปลง
อันนี้ก็รุด
เอาลวดมัดดึงไป เสือ เสือกระปัว
อย่าให้มันจะรอดนะ
เออเสือกระปัวเลยเสือเลยเธอเลย
มันจะรอดแบบนี้นะ
เสือสูงเสือแบบนี้ไง
นี่เห็นไหมมันถ้าไปเจอข้างหน้ามันก็ดีนะ อันนี้มันจะร้อนจนมาถึงไอ้ <laughs> แท่นบายสีแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เราปักตามที่ ป้าแกวาง
อันนี้ไม่ตรงเนี่ย
ไว้มันไม่ตรงเนาะ
ไม่ตรง
มันไม่ตรงแถวเนาะ
มันไม่ตรงนะเนี่ย
มันขยับเข้าขยับออก
เอออันเนี้ยพิมพ์ไม่ได้เลย
อันไหนไม่ได้อันนั้นมันในเกินไปใช่ไหม
เนี่ย เออมันจะถึงพานบายสีแล้วเนี่ย ไม่ได้
มันต้องขยับออกบอก
เอาเข้าแบบนี้นะ
อืม
อันนี้เราปักตามที่ป้าแกปักนะ
เราเอาเข้าแบบนี้ก่อน เสือเอาเข้าแบบนี้ไหม
เข้าแบบนี้เสือ
อืม
นี่นี่
มันต้องเข้าหน่อยหนึ่ง
นี่นี่นี่หันออก
ไม่หันเข้ามา หันมาตรงนี้หันมาตรงตัวค่อย
หันออก เออเพราะว่าข้างบนก็ตั้งอันนี้ไง
หมายถึงว่าแนวมันก็ไม่ตรงเนี่ยแนวมันไม่ตรง เนี่ยแนวมันไม่ตรงห่างกัน 2 คืบเลยนะเนี่ย
มันแน่นเสือหันไม่ได้
อันนี้อันเนี้ยมันห่างกันเป็นคืบเลย มันไม่ตรงกันเลยนะเนี่ย
จ้ะเอาเป็นแนวเขาเนาะ
มันไม่ตรง ป้าอาจจะแค่แบบว่า
แนว
สวัสดีค่ะคุณลุง
ไอ้นั่นไว้ชั่วคราวหรือเปล่าแล้วเราไม่ได้ดูไม่ได้เล็ง
แนวป้า ไม่เฮานี่แล้วคือบ่ถูกสิ่งบ่ถูกทางแท้
เนี่ยมันจะโดนใบสีอยู่นี่
ไม่เฮาแต่ละอันนี่มันบ่ถูกสิ่งถูกทางเลยนี่
ถ้าแบบเนี้ยสวยเนี่ย
หันแนวนี้ หันแนวนี้เพราะว่าเขาจะตั้งใบสีข้างบนเนี่ยมันจะไม่ได้
แต่ฝั่งนี้มันไม่ตรงกัน
เราตั้งไว้สีอยู่ฝั่งนั้น
เออเราต้องหันแบบนี้มันถึงจะโอเค
ประเด็น เห็นไหมเนี่ย มันคนละแนวกันเลยเนี่ยไม่ตรงกันเลย เบี้ยวห่างกันเป็นฟุต
บ่ได้วาดภาษาพี่เสือ
ป้าก็ตอกหลักไว้เป็นแนว
ตามเพิ่นตอกลักไว้
ไม่คือป้าตกไว้ก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องวัดด้วยไงเราไม่ได้วัด
บอกว่าเราต่ออยู่เราป้าเป็นแนวซื้อแล้วว่าให้วัดมันตรงกัน
เออ
เออนี่เข้าใจว่าจะซันผู้สาวนี่นะ
เราต้องวัดเองด้วยอันนี้คือป้าเขาตอกไว้แค่จังหวะนี้จังหวะนี้เฉย
เนี่ย เพราะว่าเราตอบเป็นแนวแต่ว่าถ้าเขาจะเอ็ดดีเขาก็เอามันตรงกัน
ๆใช่แกะออกแกะออกมันไม่สวย
เมื่อเช้านี้เพิ่นว่าอยู่
คนให้ตอกก็ตอกไปแล้วบัดนี้
มันไม่สวยอย่าทำ
มันตรงเบิด
ก็ว่างไว้ให้แล้วก็ตอกตึ๊กตอกตึ๊กไปเลย
ไม่คือป้าน่ะเขาทำไว้แค่ให้เป็นแนวว่าเออคือจังหวะนี้ไง ไม่งาม
แข่งกันไป เราค้อนมา
แนวถ้าจะตรงกันแล้วมันต้องตรงกัน
ลอง ไปแล้ว
เออเราต่อไป
อืม
นี่ต้องประมาณนี้
เดี๋ยวมันนานแล้ว
ดูดำๆเลย
มันตรงนะมันคือมันอันยาวอันสั้น
เออเออหัวค่อยโป๊ะจับ เสียงโทรศัพท์ใครวะ หัวค่อยป่ะ
ไม่จะตรงเลย เอาเอข้างเดียวบ่ บ่ได้เอสอันตายไปบ่เอสองข้างบ่
อีกครั้ง
โอ้ นึกว่าจะค่อยสองข้าง
อีกครั้ง เอาค้อนมาตอกเสือ
นะกำลังใช้กล้องเล็ง
เคลียร์ดินตรงนั้น แต่ว่าอันตรงต้นไม้นะอาจจะได้ไปเคลียร์ไม้เบิ่ง
ที่เก้ากับวันที่10 แต่วันที่9คนก็มาแต่ไม่มีงาน
เดี๋ยวให้ป้าเบิ่งก่อน
แต่คนเริ่มมาวันที่9กับวันที่10ไม่รู้แต่ที่รัก
เหลือง
อ้าวตรงนี้บอกหนึ่งสองอ่ะตรงนี้ตัว
ห้องน้ำก็สองคนไม่ได้ ห้องใหม่กับห้องเก่าช่วยกัน
เอาสีไหนอีก
เอา2 วันนะ
นี่คือไม้อันนี้มันทำเฉพาะเลยไหม
ฮะ
มันทำกี่อันแล้วมันทำเยอะไหม หรือไม่เยอะ
มันต้องใช้ทั้งหมด35
ทำครบไปยังหรือว่ามันเกินไหม
ยังไม่ครบ
เหรอถ้ามันเกิน
ที่รักจะให้รูปมาไหม
แต่มันก็เหลืออยู่
ลืมไปเมื่อกี้ไปคนม่วงลืมสั่งมา
บอกให้
มันเหลืออยู่ไม่ได้ใช้หมดหรอก
ปุ๊เอาสีอะไรปุ๊
เอามาเลย
ว่าเขาจะจ้างเขาวันเท่าไหร่ใช่ไหมจ้างเขาเต็มวันไปเลยนะ
เหลืองชมพูบ่
เออ
เหลืองชมพูหรืออะไร
ได้2 วัน
กองไว้ตรงนั้นน่ะ เหลืองเขียว
บอก
ไอ้หน้าห้องน้ำอ่ะ
นี่ป่ะ
ทางมันไม่
โป๊ะ
slope อ่ะ บอกเขาหน่อย
เขียวก็ได้นะ
เพราะเมื่อเช้านี้
เขียวป่ะ
ส้มบ่
แจ้งป้าไปแล้วเมื่อเช้า
ก็มัน slope มันไม่ slope มัน
ส้มหรือเขียว
ป้าบอกว่า ได้เลยของฝาก
slope มันสวยไงป
มันมีขาวอยู่เด้
ลูกต้นไม้ปลูก
เออเอาขาวมาก็ได้เอาข้างหลังขาวมา เขียวแล้วก็ถือมาเลย
เพราะว่าคนเราก็น้อย
เออ
ได้ได้ อ่า ก็จะวางที่ร้านกาแฟป้าตอนนี้ก็ ได้ได้ ได้ ได้
วางแบบไม่ได้รู้ได้หนินะวางไปโลดได้หนิ
จุดนี้มันจะอยู่ติดกับทางเดินเข้าเดินออกเนาะนะฮะจากลานด้านทิศตะวันออกนะไปทางทิศเหนือนะครับ ถ้าเราหันตะแคงออกมานะฮะ มันก็จะเกะกะทางเดินนะก็ต้องเป็นการหันข้างนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็ยังไม่คอมพลีทเท่าไหร่เนาะนะฮะต้องมีการแก้ไขไปอีกเรื่อยๆนะครับ